สวัสดีเพื่อนๆชาวจีนถิงซานนะครับวันนี้เราก็จะมาต่อกันในตอนที่506ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่คอยคอมเมนต์ให้กำลังใจรวมไปถึงเพื่อนๆที่สนับสนุนเราผ่านช่องทางต่างๆไม่ว่าจะเป็น True Money หรือว่าช่องทางธนาคาร วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณนะครับผ่านธนาคารออมสินเนาะจำนวนเงิน50 บาทขอบคุณเป็นอย่างมากนะครับแล้วก็ที่ขาดไม่ได้ก็คือพี่วีรศักดิ์เนาะที่คอยโดเนทสนับสนุนเราเสมอๆมาขอบคุณเป็นอย่างมากครับท่านใดที่ต้องการสนับสนุนนะครับก็สามารถโดเนทให้ตามเบอร์ที่ขึ้นให้บนหน้าจอนี้เลยโอเคครับไม่เป็นการเสียเวลาเนื้อหากำลังสนุกไปเริ่มกันเลยดีกว่าหลังจากที่เยเทียนซินนะครับได้เข้ามาในสถานที่ที่เป็นหนึ่งในสถานที่ที่อันตรายที่สุดในโลกล่าอย่างป่าม่านหมอกบัดนี้นะครับนางนั้นก็ได้พบเข้ากับบางสิ่งบางอย่างสัตว์ร้ายขนาดยักษ์นะครับสืบเนื่องจากในโลกของ ยุทธภพนี้นะครับไม่ได้มี การจัดลำดับนะครับเลเวลสัตว์ร้ายนะครับชัดเจนเพราะฉะนั้นแล้วจึงไม่มีสิ่งไหนที่สามารถมาจัดเลเวลสัตว์ตัวนี้ได้ว่ามันอยู่ระดับไหนสิ่งเดียวที่เย่เทียนซินรู้นั่นก็คือนี่คือสิ่งมีชีวิตที่นางนั้นเคยเห็นเป็นอะไรที่ใหญ่ที่สุดนะครับและน่าสะพรึงกลัวที่สุดแม้แต่ผู้ฝึกยุทธผู้ฝึกตนที่มีพลังอวตารอยู่ในขั้น ผู้ที่มีพลังอวตารโลกุตระกายดอกบัวหกกีบอย่างนางนะครับยังต้องหวาดหวั่นนางนั้นกำลังเผชิญอยู่กับอะไรกันแน่สิ่งมีชีวิตนี้นะครับ มันมีขนาดใหญ่จนขนาดตัวของนางนั้นเทียบเท่าเพียงแค่ปลายจมูกของสัตว์ร้ายตนนี้มีคำพูดหนึ่ง ของชาวพุทธได้ว่าเอาไว้การพบพานทั้งหมดล้วนแล้วแต่เป็นเจตจำนงของสวรรค์การพบพานทั้งหมดล้วนถูกลิขิตไว้แล้วไม่มีสิ่งที่เรียกว่าเร็วหรือช้ามีเพียงแค่เวลาที่เหมาะสมเท่านั้นที่จะได้พบกับสิ่งที่ต้องการ ขนของสัตว์ร้ายที่เห็นนะครับมันขาวสนิทจมูกของมันดูแหลมคมมันมีเขาใหญ่สองข้างอยู่บนหัวดวงตาของมันนะครับแคบเรียวราวกับพระจันทร์เสี้ยว สัตว์ร้ายตัวนี้กำลังลีมองไปที่เย่เทียนซินนะครับมันกำลังจ้องมองนางราวกับว่ามันกำลังคิดว่าเย่เทียนซินเป็นอาหารหรืออะไรบางอย่างเย่เทียนซินไม่กล้าแม้แต่จะขยับไปไหนนะครับ แม้ว่านางจะเป็นถึงผู้ที่มีพลังอวตารโลกุตระกายร้อยวิบัติดอกบัวหกกลีบแต่นางก็ไม่มั่นใจว่าจะสามารถหลบหนีจากสิ่งมีชีวิตที่มีขนาดมหึมาตัวนี้ได้ไหม ไม่น่าแปลกใจเลยนะครับที่มีคนเคยพูดเอาไว้มีเพียงแค่ผู้ที่มีพลังอวตารดอกบัว8กีบขั้นสูงสุดเท่านั้นที่กล้ามากพอจะเข้ามาในส่วนลึกของป่าใหญ่ทั้งสี่ได้ใช่แล้วป่าม่านหมอกก็เช่นกันมันเป็นหนึ่งในส่วนของป่าใหญ่ทั้งสี่นั่นเองเย่เทียนซินไม่อาจมองเห็นร่างกายของสัตว์ร้ายตัวนั้นได้นะครับสิ่งที่นางกำลังจ้องมองมีเพียงแค่ส่วนหัวของมันเท่านั้นถ้าหากจะให้เย่เทียนซินอธิบายรูปลักษณ์ของสัตว์ร้ายที่เห็นนางคงบอกได้ว่ามันมีหน้าตาคล้ายคลึงกับจิ้งจอกขาวจำให้ดีนะครับลักษณะของสัตว์ร้ายตัวนี้มันมีลักษณะคล้ายกับจิ้งจอกขาวกัน และแล้วมันได้ส่งเสียงร้องออกมา วิ่ง เย่เทียนซินนะครับยอมสละความคิดฟุ้งซ่านออกก่อนจะปลดปล่อยพลังอวตารของตัวเอง พลังอวตารโรกุตารกายร้อยวิถีนะครับดอกบัวหกกลีบที่มีความสูงกว่า70ฟุตนะครับปรากฏตัวขึ้นสุดยอดวิชาเย่เทียนซินนะครับหันหลังหนีอย่างไม่คิดชีวิต ในขณะที่วิ่งหนีนะครับเย่เทียนซินสัมผัสได้ถึงลมกระโชกแรง และอะไรบางอย่างที่ห่อหุ้มร่างกายของ และอะไรบางอย่างที่ห่อหุ้มร่างอวตารของนางเอาไว้เย่เทียนซินรู้สึกว่าราวเย่เทียนซินนะครับรู้สึกราวกับโลกทั้งใบนั้นกำลังถูกห่อหุ้ม ด้วยบางสิ่งบางอย่างและในเวลานี้นะครับรู้ตัวอีกทีนางรู้สึกว่าโลกทั้งใบกำลังหมุนอย่างรุนแรงก่อนที่ จะถูกโยนขึ้นไปบนอากาศเย่เทียนซินนั้นนางตกลงมานะครับไม่สามารถควบคุมพลังลมปราณได้เลยกลั่นเสียงร้องอันแหลมคมได้ดังขึ้นมาอีกครั้งในที่สุดนะครับเย่เทียนซินนั้นก็ตกลงถึงพื้นนางไม่ได้ตกลงบนพื้นดินนะครับแต่เย่เทียนซินนั้นตกลงบนขนสีขาวอันอ่อนนุ่มแทนนางไม่มีเวลาจะตรวจสอบสภาพรอบตัวนะครับ ทันทีที่นางตกถึงนะครับก็มีลมแรงกำลังพัดผ่านใส่นางอย่างไม่ใยดี แบบนี้แย่แน่เย่เทียนซินนะครับรีบโคจรพลังนางได้สร้างม่านพลังนะครับลมปราณเพื่อป้องกันแรงลมเอาไว้มันต้องเป็นความเร็วขนาดไหนนี่มันความเร็วแสงหรือมันเป็นความเร็วขนาดไหนกันแน่ที่ทำให้แม้แต่ผู้ฝึกยุทธที่มีพลังอวตารโรกุตารกายร้อยวิถีดอกบัวหกกลีบนั้นแทบที่จะรู้สึกว่ากำลังถูกสายลมบดขยี้ปุฟปุฟปุฟทันใดนั้นเย่เทียนซินรู้ตัวอีกทีนะครับนางก็กำลังอยู่บนสัตว์ร้ายสัตว์ร้ายขนาดมหึมากำลังพานางไปด้วยในขณะที่เดินผ่านป่าด้วยความเร็วสูงหลังจากวิ่งไปหลายชั่วโมงนะครับหมอกบางๆก็เริ่มจางลงสัตว์ร้ายตัวนี้ได้เคลื่อนไหวด้วยความเร็วดุจดังสายฟ้าฟาดนะครับในขณะที่สะพายเย่เทียนซินอยู่บนแผ่นหลังทุกย่างก้าวของสัตว์ร้ายนั้นได้กินระยะทางกว่าหลายร้อยเมตรในตอนนี้นะครับเย่เทียนซินมองเห็นทุกอย่างชัดเจนแล้วภายใต้แสงจันทร์ที่ส่องลงมานะครับนอกจากขนสีขาวบนหัวของสัตว์ร้ายลำตัวของมันใหญ่นะครับ ลำตัวของมันส่วนใหญ่เป็นสีเหลืองสัตว์ร้ายตัวนั้นได้กระโดดลงจากหน้าผา กระโดดลงไปที่หน้าผานะครับในตอนนั้นเองนะครับมีชื่อชื่อหนึ่งจู่ๆมันก็ได้ผุดขึ้นมาในหัวของเย่เทียนซินเฉินกวาง ชาวมนุษย์เผือกได้ว่ากันเอาไว้เฉินกวางเป็นสัตว์ที่มีรูปร่าง เฉินกวางนะครับเป็นสัตว์ที่มีรูปร่างคล้ายกับสุนัขจิ้งจอกที่มีหนามแหลมอยู่ที่ด้านหลังผู้ที่ขี่มันจะได้รับอายุขัยเพิ่ม 2,000 ปีในที่สุดนางก็ได้พบมันแต่ทำไมเฉินกวางถึงกระโดดลงหน้าผามากับข้ากันล่ะกัน หน้าผาที่เฉินกวางกระโดดลงนะครับดูเหมือนมันจะลึกไม่มีที่สิ้นสุดเย่เทียนซินตกลงไปที่เหวลึกมากขึ้นและลึกมากขึ้นเมื่อลงมาได้ระยะหนึ่งนะครับเย่เทียนซินก็มองเห็นเถาวัลย์และสัตว์ร้ายมีปีกจำนวนมากสัตว์ร้ายบางชนิดนะครับมีขนาดใหญ่ยิ่งกว่าเฉินกวางเสียอีกสัตว์ร้ายทั้งหลายนะครับยังคงวนเวียนอยู่ในเหวลึกพร้อมกับส่งเสียง ร้องกึกก้องไปทั่วทั้งเหวในตอนนี้เย่เทียนซินนะครับก็คิดเอาไว้แล้วว่านางต้องติดอยู่ในเหวที่ไม่มีวันสิ้นสุดนี้ตลอดไปแน่นอนเวลา7วันได้ผ่านพ้นไปนะไปในชั่วพริบตาภาพตัดมาที่ศาลาตะวันออกลู่โจลืมตาขึ้นนะครับตัวเขาได้ฟื้นฟูพลังวิเศษจนเต็มที่แล้วหลังจากนั้นลู่โจเหลือบมองไปที่แต้มบุญ 59,880 แต้มลู่โจไม่ต้องการใช้แต้มบุญเพื่อซื้อการ์ดวิเศษด้วยพลังวรยุทธ์ของตัวเองที่มีในตอนนี้นะครับดูเหมือนว่าราคาของการ์ดวิเศษนั้น มันจะไม่คุ้มค่าอีกต่อไป ยกเว้นว่า หากตัวเขาต้องเจออันตรายเข้าจริงๆนะครับถึงตอนนั้นลู่โจก็จะตัดสินใจซื้อการ์ดในวินาทีสุดท้ายลู่โจนั้นยืนขึ้นก่อนจะออกจากศาลาหม้อเทียนไปเมื่อเห็นผู้เป็นปรมาจารย์เดินออกมาจากศาลานะครับหมิงซื่ออินก็เดินเข้ามาหาท่านอาจารย์ศิษย์น้องเจ็ดส่งจดหมายกลับมาแล้วเขาบอกว่าเจ้าแห่งเกาะกำลังหมกมุ่นอยู่กับสำนักอเวจีในตอนนี้พวกเขาต่อสู้อยู่กับมณฑลลู่หมิงซื่ออินรายงานแล้วทำไม แล้วเขาได้พูดถึงหยกหลานเทียนหรือเปล่าลู่โจถามออกมาด้วยความสงสัย ท่านอาจารย์ เจ้าแห่งเกาะเพิงไหลวางซื่อเจียบอกเอาไว้ว่าหยกหลานเทียนอยู่ที่เกาะเพิงไหลเจ้าเกาะนั้นอยากที่จะเชิญท่านอาจารย์ไปรับของด้วยตัวเองลู่โจพยักหน้าเมื่อได้ยินแบบนั้นเขารู้สึกยินดีนะครับดีมาก ติงสังหารเป้าหมายสำเร็จได้รับรางวัลแต้มบุญ10ติงสังหารเป้าหมายสำเร็จได้รับรางวัลแต้มบุญ10การแจ้งเตือนในระบบยังคงดังก้องอยู่ในหูนะครับแต้มบุญที่ได้ รับมาคงจะมาจากยู่ฉางหลงและซือวู่หยา ลู่โจรูปเขาตัวเองเบาๆก่อนจะมองไปที่ทิศทางที่มณฑลยู่ตั้งอยู่นะครับยู่เฉิงไห่จะพิชิตเมืองหลวงศักดิ์สิทธิ์ได้ยังไงกัน ข้าจะไปที่เกาะเพิงไหลด้วยตัวเองเจ้าและต้วนมู่ซึงคอยดูแลหุบเขา ทองของพวกเราเอาไว้ในตอนที่ข้าไม่อยู่ซะลู่โจนะครับถามออกมาในขณะที่หมิงซื่ออินนั่งอยู่เบื้องหน้า ครับพวกเราจะปกป้องศาลาจินติงซานอย่างสุดความสามารถท่านอาจารย์หมิงซื่ออินแอบใช้ความคิดอยู่ภายในใจถ้าหากเป็นข้าแต่ก่อนข้าคงต้องลำบากแน่ตอนนี้ทุกคนรู้ว่ามีผู้ที่มีพลังอวตารดอกบัวเก้ากีบอยู่ในจินติงซานมีเพียงแค่คนโง่เท่านั้นแหละที่ข้ามีเพียงคนโง่เท่านั้นแหละที่กล้ามาหาเรื่องที่นี่ได้นะ ดีมากทางที่ดีเจ้าจงใช้เวลาฝึกฝนให้มากขึ้นเจ้าไม่ควรจะลังเลกับการพาดอกบัวทองคำลู่โจพูดขึ้น ครับท่านอาจารย์ อันที่จริงข้าก็ไม่ได้ลังเลกับการผ่าดอกบัวทองคำข้าสามารถทำได้ทันทีในขณะที่หมิงซืออินพูดอยู่นะครับตวนมู่เซิงเดินผ่านมาพอดีเหศิษย์น้องสี่ เจ้าพูดว่าอะไรหมิงซืออินได้ยินแบบนั้นนะครับสั่นไปทั้งตัวตัวเขารีบโค้งคำนับให้กับอาจารย์อาจารย์ ข้ามีเรื่องต้องทำขอตัวก่อน หลังจากพูดจบหมิงซืออินหายไปในทันทีตวนมู่เซิงนะครับที่อยู่นอกศาลาเดินเข้ามาโค้งคำนับท่านอาจารย์เจ้ามีธุระอะไรกัน ท่านอาจารย์เห็นศิษย์น้องสีบ้างหรือเปล่าเมื่อกี้ข้าเห็นเขาแวบๆพอดีข้านั้น เพิ่งจะฝึกฝนการใช้หอกรูปแบบใหม่มาได้ลู่โจพยักหน้าอย่างพึงพอใจดีแล้วที่พวกเจ้าทั้งสองนั้นช่วยเหลือซึ่งกันและกันแบบนี้ขอบคุณสำหรับคำชมขอรับท่านอาจารย์ข้าจะทำทุกอย่างเพื่อช่วยศิษย์น้องสีเอง ติงสั่งสอนต้วนมู่เซิงได้รับแต้มบุญ200ติงสั่งสอนหมิงซื่ออินได้รับรางวัลแต้มบุญ200เฮ้อแค่บอกให้ช่วยเหลือกันแค่นี้ก็ได้แต้มบุญนับว่าเป็นการสั่งสอนด้วยอย่างนั้นเหรอลู่โจเหลือบมองไปที่ทางหมิงซื่ออินจากไปนะครับลู่โจตัดสินใจที่จะไปต่อยังศาลาทางใต้ ตัวเขามาถึงนะครับก็เห็นหอยสังนั่งอยู่คนเดียวนางกำลังนั่งอยู่บนม้า <coughs> นางกำลัง นั่งอยู่บนม้านั่งนะครับ ที่อยู่นอกห้องโถงตามลำพังหอยสัง ธิดาหอยสังเห็นลู่โจนะครับ นางยิ้มให้ในทันทีในขณะที่เดินมาหาท่านอยู่ที่นี่เองลู่โจสังเกตอาการของสาวน้อยอย่างละเอียดนะครับดูเหมือนว่านางจะแข็งแรงและดูปกติแล้วเหมือนว่านางจะไม่ได้รับผลกระทบอะไรจากเทียนกูเลยเสียงร้องโหยหวนของเทียนกูนั้นไม่ใช่เสียงธรรมดานะครับเสียงสัตว์ร้ายเทียนกูที่ร้องออกมานั้นมันเป็นเสียงสะท้อนที่มนุษย์ธรรมดาไม่สามารถจะต้านทานได้แต่ดูเหมือนว่าสาวน้อยคนนี้กลับไม่เป็นอะไรแต่หากนางสามารถฝึกยุทธได้จริงการที่รับนางเป็นศิษย์ก็คงไม่ใช่ความคิดที่ดีอยู่ดี การรับนางเป็นศิษย์ก็ยังไม่ใช่ความคิดที่ดีอยู่ดีดวงจันทร์สุขสกาวนะครับ ดวงจันทร์สุขสกาวอยู่เหนือท้องทะเลพวกเราต่างร่วมทุกข์ร่วมสุขซึ่งกันและกันแม้ว่าจะจากกันแต่ความห่วงใยยังคงอยู่ เจ้าจะไปที่เกาะผึงไหลกับข้าไหมค่ะธิดาหอยสังพยักหน้าเมื่อทั้งสองคนกำลังจะจากไปในตอนนั้นหยวนเอ๋อตัวน้อยเขาวิ่งได้มานะครับนางมาพร้อมกับชุดสีฟ้าอ่อนท่านอาจารย์ ลู่โจเหลือบมองหยวนเอ๋ออย่างสงสัยนะครับหยวนเอ๋อเป็นเด็กที่อยากรู้อยากเห็นเป็นไปได้สูงที่นางจะขอติดตามไปด้วยมีอะไรกันหยวนเอ๋อเดินไปหาหอยสังก่อนจะบ่นพึมพำนี่คือชุดขนเมฆา ศิษย์พี่รองนั้นมอบให้กับข้าเองข้าจะให้เจ้าไม่สิข้าจะให้หมายถึงให้เจ้ายืมนะถ้าหากเจ้าแข็งแกร่งพอแล้วค่อยคืนข้าก็แล้วกันตกลงไหมธิดาหอยสังเหลือบมองไปที่ชุดขนเมฆาก่อนจะพยักหน้า ขอบคุณค่ะพี่หยวนเอ๋อด้วยความยินดีหยวนเอ๋อนะครับยิ้มออกมาทั้งสองคนเข้าไปในห้องก่อนที่หยวนเอ๋อนั้นจะช่วยนางเปลี่ยนเสื้อผ้าชุดใหม่สาวน้อยสองคนนะครับมีส่วนสูงที่ใกล้เคียงกันหลังจากที่ดาวหอยสังสวมใส่ชุดขนเมฆานางในตอนนี้นะครับดูเหมือนกับนางฟ้ามากยิ่งขึ้น มิตรภาพของทั้งคู่นะครับอยู่เหนือความคาดหมายที่ลู่โจมีตอนแรกนะครับผมเองก็แอบคิดแล้วว่าหยวนเอ๋อนางจะน้อยใจนะครับที่ดันพาแค่หอยสังไปด้วย หยวนเอ๋อตัวน้อยนะครับที่ช่วยสาวน้อยแต่งตัวเสร็จได้เดินมาหาลู่โจขอให้เดินทางปลอดภัยค่ะท่านอาจารย์ เจ้าไม่อยากไปด้วยงั้นเหรอลู่โจถามขึ้นมาในขณะที่ลูบเขาตัวเองนะครับตัวเขาไม่คุ้นชินกับสาวน้อยที่เติบโตเป็นผู้ใหญ่เหมือนกับหยวนเอ๋อในตอนนี้เอ๋หมายความว่ายังไงเจ้าจะมัวยืนรออะไรอยู่ล่ะไปได้แล้วลู่โจหันกลับไปหยวนเอ๋อได้ฟังแบบนั้นได้แต่สงสัย ท่านอาจารย์ให้ข้าไปด้วยอย่างนั้นเหรองั้นข้าควรจะขอชุดขนเมฆาคืนดีไหมลู่โจวางแผนที่จะพาหยวนเอ๋อไปด้วยตั้งแต่แรกแล้วนะครับธิดาหอยสังในตอนนี้ไม่ใช่ผู้ฝึกยุทธลู่โจจะต้องปลอดภัยมากยิ่งขึ้นแน่เมื่อมีหยวนเอ๋อคอยดูแลนางอยู่ใกล้ๆ ทั้งสามคนนั้นได้ขี่ไปเจอนะครับออกจากจินติงซานไปพร้อมๆกันหลังจากเดินทางตลอดทั้งวันทั้งสามก็มาถึงทะเลทางทิศตะวันออกในที่สุดทั้งสามคนก็แวะพักผ่อนท่านอาจารย์มีเกาะลอยอยู่ในอากาศด้วยหยวนเอ๋อตื่นเต้นกับสิ่งที่ได้เห็นบนท้องฟ้านะครับนางชี้ไปก็อย่างที่ผมเคยบอกนะครับมันคือเกาะลอยฟ้าจะเรียกว่าเกาะแห่งท้องฟ้าก็ได้นะครับสำหรับเกาะเพิงไหลหรือสถานที่ตั้งของสำนักเพิงไหลนั่นเอง ที่พักตรงหน้านะครับมันสามารถเห็น มองเห็นเกาะลอยฟ้าได้อย่างชัดเจนนะครับท้องฟ้าวันนี้สดใสไร้เมฆและพอแบบนั้นเลยทำให้มองเห็นเกาะลอยฟ้าชัดเจนยิ่งขึ้นลู่โจพยักหน้าตอบนะครับแต่ว่าในตอนนั้นมีเสียงของใครบางคนดังขึ้นสวัสดีท่านผู้อาวุโสจีลู่โจประหลาดใจนะครับที่มีคนจำเขาได้ในขณะที่ตัวเขาสงสัยเขาก็ได้หันไปมองลู่โจมองเห็นผู้ฝึกยุทธวัยกลางคนหลายสิบคนอยู่ที่ด้านหลังพวกเขาต่างก็ใช้ดาบใช่ครับลู่โจจ้องมองไปพักหนึ่งตัวเขาแน่ใจว่าไม่เคยรู้จักคนพวกนี้มาก่อนพวกเราเคยพบกันอย่างนั้นเหรอชายคนนั้นหัวเราะนะครับตัวเขาจ้องมองไปที่ลู่โจก่อนจะพูดขึ้นข้าจะพูดตามตรงเลยนะผู้อาวุโสรูปลักษณ์ของท่านนะช่างเหมือนกับจีเทียนเต้าจริงๆข้าเกือบที่จะเชื่อแล้วล่ะว่าเจ้าเป็นตัวจริงลู่โจได้ฟังแบบนั้นกำลังสับสนนะครับเจ้าหมายถึงอะไร ข้าคือผู้อาวุโสแห่งสถานศึกษาไทชูเจียงหลีจือข้าถูกสำนักเพิงไหลเชิญมาขอความช่วยเหลือผู้อาวุโสในการเดินทางนะในการเดินทางของข้าข้าได้พบกับคนที่ปลอมตัว เป็นจีเตียนเต้าที่เหมือนกับท่านถึง3คนทุกคนต่างก็ดูเหมือนกับจีเตียนเต้าเจียงหลีจือนะครับตอบกลับด้วยรอยยิ้มในตอนนั้นเองสีหน้าของลู่โจเปลี่ยนไปตัวเขาได้พูดออกมาอย่างเคร่งขรึมใครกันที่กล้าแซงทำเป็นข้า <laughs> ในเวลานี้นะครับนับตั้งแต่การจัดการกับฟานเฉียวที่ลู่โจนะครับ ได้พบด้วยตาของตัวเองไอ้ฟานเฉียวที่ปลอมเป็นจีเทียนเต้านะครับทุกคนน่าจะยังจำได้ใช่แล้วนับแต่นั้นลู่โจก็ไม่เคยเห็นใครที่กล้าเลียนแบบตัวเขาอีกเลยลู่โจนะครับไม่คาดคิดว่ามีคนกล้าดีมากถึงขนาดนี้เจียงหลีจือยิ้มก่อนจะพูดต่อเฮ้อผู้อาวุโสท่าทีสิ่งที่ท่านแสดงออกมามันเหมือนจนไร้ที่สิรักษามันไว้ให้ดีล่ะไอ้ผู้อาวุโสของสถานศึกษาไทชูนี้นะครับมันยังคงคิดว่าลู่โจนะครับจีเทียนเต้าเนี่ยเป็นจีเทียนเต้าตัวปลอมไอ้บ้าเอ้ยนี่แหละ มหาวายร้ายอันดับหนึ่งของโลกยืนอยู่ตรงหน้ามึงแล้ว หือลู่โจขมวดคิ้วนะครับตัวเขาได้พูดออกมาด้วยน้ำเสียงที่เข้มขรึงข้าเป็นปรมาจารย์แห่งจินจิงซานเจียงหลีจือที่ตอบได้ยินแบบนั้นก็ตอบกลับโอ้จริงเหรอจริงเหรอใช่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 ท่านผู้อาวุโสจีสินะแม้ว่าจะพูดแบบนั้นนะครับแต่น้ำเสียงและท่าทางที่เขาแสดงออกมานะครับเจียงหลีจือแสดงออกมานั้นมันบ่งบอกได้อย่างดีว่าเขาไม่เชื่อสาวกของสถานศึกษาไตชูต่างพยักหน้าเล่นละครด้วยใช่สวัสดีผู้อาวุโสจีลู่โจมองไปที่ทุกคนก่อนจะถามพวกเจ้ามาจากสถานศึกษาไทชูอย่างนั้นสินะถูกต้อง พวกเรายินดีรับใช้ท่านผู้อาวุโสจีเจียงหลีจือตอบกลับมาอย่างยิงพยอมพร้อมกับท่าทียียวนกวนตีนในขณะนั้นนะครับลู่โจก็นึกไปถึงคนจากสถานศึกษาไทซูและสำนักเฮงชูที่ต่อสู้เพื่อแย่งชิงธิดาหอยสังในตอนนั้นทุกคนสู้กันเพื่อที่ใช้นางฝึกฝนเหล่าสัตว์ร้ายสำนักที่จิตใจต่ำช้าแบบนี้ยอมยื่นมือช่วยสำนักเพิงไหลด้วยความเมตตาอย่างนั้นหรือช่างหน้าขันไอ้พวกนี้นั้นมันต้องหาผลประโยชน์อย่างแน่นอนก็มาดูกันนะครับว่าวิกฤตของเกาะลอยฟ้าเกาะแห่งท้องฟ้าเผิงไหลนี้มันคืออะไรแล้วพระเอกของเราจะได้ในสิ่งที่ต้องการไปหรือไม่แล้วไอ้พวกนี้ตอนที่มันได้รู้ว่านี่คือมหาวายร้ายอันดับหนึ่งของโลกตัวจริงมันจะทำหน้ายังไงวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ